ความรักที่จบไปเลิกไม่ได้ ตัดไม่ขาด เป็นเพราะอะไรคะ สะสมไว้ในสีหน้า แววตา การแสดงออก จะทำอะไรก็ทำไม่สุดสักที อาจจะลึกๆอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวค่ะ กลัวอะไรกลัวอยู่คนเดียว จริงๆเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เรามีตัวเองให้ต้องรับผิดชอบ มีงานที่รัก มีเพื่อนฝูงสังคม แล้วก็มีครอบครัวที่รอคอยความรักความใส่ใจอยู่ค่ะ กลัวคนอื่นจะมองไม่ดี กลัวใครมองไม่ดีคะ คนที่มองไม่ดีเป็นครอบครัวคนที่เรารักหรือว่าคนข้างบ้านหรือว่าคนอื่น ถ้าเป็นคนอื่นเราไม่ต้องใส่ใจค่ะ เพราะว่าที่เขาพูดถึงเราหรือเขามองเราไม่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าเขาว่างค่ะ เพราะถ้าเขามีอะไรทำเขาจะหยุดพูดทันทีค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา หรือว่าเป็นคนในครอบครัว เชื่อเถอะค่ะว่าคนที่รักเราเขาอยากเห็นเรามีความสุข ที่เขาพูดเขาอาจจะพูดเพราะว่าเขาเป็นห่วงค่ะ กลัวว่าจะหาคนอื่นมารักไม่ได้ หรือว่าจะมีความรักอีกครั้งไม่ได้ เชื่อไหมคะว่าฉันเป็นคนดี ฉันมีคุณค่า ฉันมีความสุขกับตัวเอง ถ้าเรามีความสุขกับตัวเองนะคะ คนที่มีความสุขขนาดนี้จะไม่มีใครมาอยากอยู่ด้วยเลยเหรอ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปล่อยมือจากอดีตแล้วเราจะเอามือที่ไหนอะคะไปจับอนาคตจริงไหม